กราบสวัสดีครับเนี่ยพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับในวันนี้นะครับผมขอมาพูดเรื่อง COVID-19 บ้างนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยน่าจะทราบวิธีการป้องกันเชื้อ COVID-19 กันอยู่บ้างแล้วนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือวิธีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับก็จะมีเจลแอลกอฮอล์เหล่านี้นะครับตั้งเพื่อให้บริการกับเรานะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับเวลาเราจะใช้เจลแอลกอฮอล์เหล่านั้นนะครับเราก็จะต้องสัมผัสกับขวดถูกต้องไหมครับซึ่งจุดนั้นนะครับก็จะเป็นจุดแพร่เชื้อให้กับเราได้อีกหนึ่งจุดนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็เลยจะมา DIY เครื่องสำหรับการกดเจลแอลกอฮอล์โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสขวดเลยครับ แต่ขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเซ็นเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เน้นนะครับสามารถทำได้ง่ายแล้วก็ต้นทุนถูกด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ และส่วนของวัสดุที่เราจะต้องมีในวันนี้นะครับชิ้นแรกก็จะเป็นเหล็กกล่องแบบนี้นะครับเจ้าเหล็กกล่องตัวนี้นะครับจะมีหน้ากว้าง1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับตัดความยาวอยู่ที่80เซนติเมตรครับส่วนชิ้นที่2นะครับก็จะเป็นเหล็กกล่องแบบเดียวกันนะครับขนาดหน้ากว้าง1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ แต่ว่าเจ้าเหล็กกล่องเส้นนี้นะครับจะมีความแตกต่างกับเจ้าเหล็กกล่องเส้นแรกของเรานะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะมีขนาดที่เล็กกว่ากันนิดหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนนะครับที่ผมทำการตัดมาจากเส้นแรกนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับจะสามารถทำการสวมเข้าแบบนี้ได้นะครับส่วนของเหล็กกล่องเส้นนี้นะครับเราจะตัดให้มีความยาวอยู่ที่1เมตรครับชิ้นต่อมาก็จะเป็นเหล็กกล่องตัวนี้นะครับที่ผมได้ทำการตัดมาจากเส้นแรกนะครับให้มีความยาวอยู่ที่3เซนติเมตรครับและสำหรับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กแผ่นแบบนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะมีความหนาประมาณ 2-3 มิลลิเมตรครับมีหน้ากว้าง3เซนติเมตรตัดความยาวอยู่ที่15เซนติเมตรครับและสำหรับอีก3ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กแผ่นแบบนี้ครับมีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ2เซนติเมตรนะครับมีความหนาประมาณ 2-3 มิลลิเมตรครับส่วนของความยาวนะครับชิ้นแรกเราจะตัดอยู่ที่3เซนติเมตรครับชิ้นที่2 5เซนติเมตรครับและชิ้นสุดท้ายนะครับความยาว7เซนติเมตรครับ และสำหรับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กแผ่นแบบนี้ครับมีหน้ากว้างอยู่ที่4เซนติเมตรนะครับมีความหนาประมาณ2มิลลิเมตรครับเราจะตัดความยาวอยู่ที่10เซนติเมตรนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการดัดงอนะครับให้เป็นมุมแบบนี้1ชิ้นครับ และสำหรับวัสดุชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กแผ่นแบบนี้ครับเจ้าตัวนี้นะครับมีความหนาประมาณ 2-3 มิลลิเมตรครับมีหน้ากว้างอยู่ที่5เซนติเมตรนะครับตัดความยาวอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรครับ และสำหรับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กแผ่นขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเจ้าตัวนี้จะมีความหนาประมาณ 4-5 มิลลิเมตรครับมีหน้ากว้างอยู่ที่20เซนติเมตรคูณ20เซนติเมตรครับด้านล่างนะครับเราจะทำการเชื่อมน็อตนะครับติดเพื่อเป็นขาไว้แบบนี้ทั้ง4ตัวนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นแผ่นเหล็กเพจเก่าของผมนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็จะเอามาทำการ DIY ในวันนี้ด้วยครับ และสำหรับในชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเหล็กเส้นที่เขาเก็บเอาไว้ทำเหล็กดัดกันนะครับเราก็เอามาทำการดัดเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการดัดให้เป็นทรงกลมแบบนี้กันก่อนครับ และสำหรับวิธีการดัดเหล็กนะครับผมก็จะใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับที่ผมได้ DIY ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะ DIY เจ้าเครื่องนี้เอาไว้ใช้งานนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้จากลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ พอเราได้เหล็กทรงกลมมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าเหล็กกล่องนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับความยาว1เมตรของเรามาทำการเชื่อมติดกับเหล็กแผ่นของเราในลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราทำการเชื่อมเหล็กทั้ง2ชิ้นนี้ติดกันได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเหล็กกล่องขนาดใหญ่นะครับความยาว80เซนติเมตรนะครับกับเหล็กแผ่นที่มีความยาว3เซนติเมตรมาเชื่อมติดกันในลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราทำการเชื่อมในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาทำการเจาะรูเจ้าเหล็กแผ่นตัวนี้นะครับส่วนขนาดของรูที่ผมจะทำการเจาะนะครับก็จะให้มีขนาดเท่ากับรูเก่าจากเศษเหล็กอันนี้นะครับ พอเราทำการเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาเหล็กแผ่นนะครับที่มีความยาว15เซนติเมตรตัวนี้นะครับมาทำการเจาะรูที่กึ่งกลางของเหล็กแผ่นตัวนี้นะครับแล้วเราก็จะเอาเหล็กแผ่นที่มีความยาว5เซนติเมตรตัวนี้นะครับมาทำการทาบแล้วก็เจาะรูนะครับให้มีขนาดเท่ากันเลยนะครับ และในตอนนี้นะครับเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วทั้งหมด4ชิ้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเจ้าเหล็กกล่องขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปในเหล็กเส้นเล็กตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเราก็เอาเหล็กที่มีความยาว15เซนติเมตรตัวนี้นะครับประกอบเข้ากับเดือยที่เราทำการเชื่อมเอาไว้แล้วนะครับโดยการยึดด้วยน็อต1ตัวครับ และส่วนของรูตรงกลางนะครับที่เราทำการเจาะเอาไว้แล้วนะครับให้เพื่อนๆเอาเหล็กที่มีความยาว5เซนติเมตรตัวนี้นะครับทำการประกอบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการยึดน็อตอีก1ตัวครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ตำแหน่งที่จะทำการเชื่อมเจ้าเหล็กแผ่นตัวนี้ติดกับฐานของเราแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการเชื่อมนะครับเหล็กแผ่นติดกับฐานตัวนี้ได้เลยครับ พอเราทำการเชื่อมในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นกลไกให้เรานะครับสำหรับการยกเจ้าเหล็กกล่องตัวนี้ขึ้นให้เราแบบนี้นะครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการตัดเจ้าเหล็กแผ่นตัวนี้นะครับให้เป็นมุมเฉลียงนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเวลาเรากดลงไปนะครับจะติดกับตัวฐานของเรานะครับเราจะทำการตัดเป็นมุมเฉลียงนะครับเพื่อให้สามารถกดลงไปได้มากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งครับ พอเราทำการตัดได้แบบนี้แล้วนะครับในขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาเหล็กแผ่นตัวนี้นะครับมาทำการเชื่อมติดด้านบนในลักษณะแบบนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่สำหรับในการเหยียบให้เรานั่นเองครับ พอเราทำในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราก็จะเอาเหล็กกล่องนะครับที่มีความยาว3เซนติเมตรนะครับกับเหล็กแผ่นที่มีความยาว7เซนติเมตรตัวนี้นะครับมาทำการเชื่อมติดกันในลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราทำการเชื่อมในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการใส่เข้าไปด้านบนนะครับของเหล็กกล่องแบบนี้นะครับ และในขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะเอาขวดแอลกอฮอล์ของเรามาทำการติดเอาไว้แบบนี้นะครับ และสำหรับวิธีในการติดนะครับ เราก็จะใช้เหล็กแผ่นที่เราทำการดัดเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอนะครับ มาทำการเชื่อมติดนะครับกับเจ้าเหล็กกล่องตัวนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาขวดแอลกอฮอล์ตั้งไว้ด้านบนแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการเชื่อมติดกับเจ้าเหล็กกล่องตัวนี้ได้เลยครับ และหลังจากนี้นะครับ เราก็จะเอาเหล็กทรงกลมของเรานะครับ มาทำการใส่นะครับกับเจ้าขวดแอลกอฮอล์เพื่อกะระยะนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเชื่อมติดนะครับกับเหล็กกล่องของเราได้เลยครับ
พอเราทำการเชื่อมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเจเก็บแล้วก็ทำสีนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่ผมทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมเลยนะครับ
หลังจากที่ผมทำการเจเก็บนะครับ แล้วก็ทำสีแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนของฝาปิดด้านบนตรงนี้นะครับ ผมก็ได้แอบไปทำการเจาะรูมานะครับ ให้ทะลุทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ตะปูตัวเล็กๆนะครับทำการใส่เพื่อทำการล็อกนะครับ ไม่ให้เจ้าฝาตัวนี้นะครับ หลุดได้ง่ายๆนั่นเองครับ และสำหรับกลไกในการทำงานเจ้าเครื่องนี้นะครับ เพียงแค่เราทำการเหยียบตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวเหล็กกล่องด้านนอกตัวนี้ยกตัวขึ้นนะครับ แล้วก็จะไปดันขวดแอลกอฮอล์ของเรานะครับ ให้ไปชนกับฝาด้านบนแบบนี้ครับ และสำหรับวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องนี้ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เราถอดสลักตะปูตัวนี้ออกนะครับ เปิดฝาด้านบนขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ขวดแอลกอฮอล์ของเราลงไป แล้วก็ทำการปิดฝาด้านบนนะครับ ใส่สลักตะปูเข้าไปที่เดิมครับ เพียงเท่านี้นะครับ เครื่องกดแอลกอฮอล์ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการ DIY ในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ผมก็อยากจะให้ช่วยกันแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปนะครับ ให้หน่วยงานต่างๆนะครับ หรือว่าพื้นที่ที่ให้บริการเจลแอลกอฮอล์ของเรานะครับ ได้เห็นเจ้าเครื่องนี้ และทำเจ้าเครื่องนี้ออกมาให้บริการกับทุกๆท่านนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ